วันนี้น่าจะล้มเหลวอีกเช่นเคย เพราะฝนตกหนักเลย เยเลยยังไม่ทัน รู้อะไรเลย เพราะว่าถังเราไม่มีฉนวนด้วย แล้วลงมาขนาดเนี้ย หมดสิทธิ์ละ น้ำส้มก็กำลังจะ ไหลดี น่าจะเรียบร้อย ไม่สำเร็จ น้ำส้มก็ได้ประมาณนี้ น้ำส้มควันนะนะ แต่จะ เห็นว่ามันมี น้ำมันทา น้ำมันดินอะไรเนี่ยเยอะมากเลย ฝาฝามันเนี่ยนะครับ อันนี้สองรอบ รอบที่แล้วกับรอบนี้นะ ก็น้ำก็ออกมาประมาณนี้ น้ำส้มควันไม้ เดี๋ยวจะ ต้องลองกันต่อไป สำหรับวันนี้คงจะยอมแพ้แค่นี้ก่อน เพราะฝนตก ความร้อน ในถังก็เหมาะ ก็ลดลง โอเค แค่นี้ก่อนครับ